คือกลองสะบัดชัยเนี่ย แต่เดิมโบราณแต๊ๆ เนี่ย มันจะเป๋นกลองกู้กับเจ้าเมืองนะครับ มันจะเป๋นก๋านใจ๊ในก๋านตี๋หื้อสัญญาณว่าเจ้าเมืองจะออกเยี่ยมราษฎรนะครับ เอาไปตี๋ส่งสัญญาณในก๋านเคลื่อนทัพเคลื่อนพล ดังนั้นกลองสะบัดชัยเนี่ย จึงจื้อเป๋น ก็เลยเป๋นสิ่งตี้จะเป๋นมงคล เป๋นมังคละนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เริ่มผ่องถ่ายเข้ามาว่าเมื่อหมดสมัยเจ้าเมือง กลองนี้ก็ถูกผ่องถ่ายมาหื้อตางศาสนจักร ก็คือมาอยู่กับวัด เมื่อมีกลองเนี่ยก็มาใจ๊ในเรื่องเกี่ยวกับก๋านบอกข่าวชุมชน ตี๋แจ้งว่าจะมีวันพระนะครับ วันศีล ตี๋หลังพระเตสน์ มีเหตุร้ายอย่างต่างๆ หลังจากนั้นต่อมานะก็มีก๋านนำเครื่องดนตรีอื่นนะครับ ก็จะมีกลอง มีฉาบ ระยะแรกเนี่ยจะมีแค่กลองใบนึ่งนะครับ กลองใบนึ่งกับฉาบ แล้วก็คนตี๋นะครับ แล้วก็มีเอานาคเข้ามาใส่นะครับ ก็เลยเพิ่มความสวยงามหื้อกลอง เริ่มมีก๋านนำแสดงในตี้ต่างๆ ซึ่งผลปรากฏว่ามันมีก๋านตอบรับและชื่นชมในสิ่งเนี้ยนะครับ ก็เลยมีก๋านพัฒนาขึ้นมาจากกลองสะบัดชัยดั้งเดิมเนี่ย ซึ่งเฮามีคนตี๋หนึ่งคน ฉาบหนึ่ง กลองหนึ่ง ก็เริ่มมีเครื่องดนตรีอื่นมาประกอบนะครับ เครื่องดนตรีอื่นมาประกอบก็คืออย่างเช่น ฆ้อง มีก๋านนำฉาบ มีก๋านหื้อใจ๊ฉาบหลักหื้อจังหวะนะครับ แล้วก็มีก๋านใจ๊ฉาบล้อออกมาเล่น อันนี้เพื่อดึงดูดความสนใจ๋นะครับ แล้วก็เป๋นสร้างความตื่นเต้นละหื้อกับผู้ชม เพราะว่ากลองสะบัดชัยเนี่ยก็เหมือนวัฒนธรรมอย่างนึ่ง วัฒนธรรมเนี่ยมันต้องมีก๋านปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเข้ากับกาลเวลา ตรงนี้กลองสะบัดชัยเองเนี่ย ก็ต้องมีก๋านปรับตั๋วเก่านะครับ เพื่อหื้อกับตันกับกระแสโลกทางตะวันตก เคยมีคนถาม เคยมีคนตั้งคำถามนะว่า ผมได้หยังจากสิ่งที่ผมทำนะครับ ทั้งที่ผมเนี่ยปกติเนี่ย หลังจากรับราชการ โอ้โห ต้องเข้ามาเนี่ย 4 โมงครึ่ง 5 โมงนะครับ มาดูแลละอ่อน ผมก็ต้องคำว่าสิ่งที่ผมได้จากงานตรงเนี้ยคือการได้เป็นผู้ให้ ผมว่าตรงเนี้ยคนเฮาจะมีความสุขมากคือการได้เป็นผู้ให้ การสร้างคน แล้วเพื่ออะไร คำถามว่าเพื่ออะไร คือการสร้างต้นทุนให้สังคม เด็กละอ่อนหมู่นี้จะถูกขัดเกลาแล้วก็บ่มเพาะให้เป็นเยาวชนส่วนหนึ่ง ซึ่งถือว่าสังคมนะมีต้นทุนอยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นในชุมชนนี้เกือบทุกงานน่ะจะพึ่งพาอาศัยเด็กนี้ทั้งหมด ไม่ว่างานกีฬา งานวัฒนธรรม หรือแม้แต่งานจิตอาสาต่างๆ นะครับ เนี่ยตรงนี้คือถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการนะ ประสบความสำเร็จแล้วคือการได้ให้เด็กพวกนี้ครับ
ทำไมถึงสนใจในตัวกลองสะบัดชัย
เพราะอยากเรียนรู้วัฒนธรรมครับ แล้วก็อยากฝึก
อยู่ดีๆมาเรียนเองเลย
ครับ มีเพื่อนชวนมาก่อน
ไม่ได้ชวนมาก่อนนะครับ ก็แล้วถ้าเทียบกับดนตรีตะวันตกล่ะพวกเบสกีตาร์กลองอย่างนี้ไม่สนใจเหรอ
ก็สนใจอยู่นิดหนึ่ง
อ่ะแล้วคิดว่า ในอนาคตจะเปลี่ยนไหมหรือว่าจะไปทางนี้
ไปทางนี้
เพื่อรักษาวัฒนธรรมไปเรื่อยๆ
ที่สนใจกลองสะบัดชัยนะคะก่อนอื่นก็คือเห็นรุ่นพี่ค่ะเห็นรุ่นพี่ตีก่อนแล้วคิดว่ามันเท่แล้วคิดว่ามันแบบ มันสวยถ้ามันน่าสนใจก็เลยเข้ามาศึกษาดูค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะอนุรักษ์ไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าทำมันเป็นชื่อเสียงของหมู่บ้านด้วยค่ะ
ครับผมก็เริ่มสนใจมาจากตอนเด็กๆครับ ตอนเด็กผมอยู่ชมรมผมเข้าชมรมตั้งแต่อนุบาลนะครับ คือตอนเด็กๆแม่ผมบอกว่าอ่ะฮะให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ผมก็เริ่มจะหาว่า อะไรมีประโยชน์ต่อเรามั่ง อะไรที่อยู่ใกล้ตัว เรียนรู้ง่าย สามารถหาเงินได้ สืบสาน ของรุ่นพี่ๆได้ครับ
ถามว่า ผมคาดหวังอย่างในอนาคต ผมยังอยากให้สิ่งเหล่านี้ยังอยู่ในมันยังอยู่กู้กับสังคมล้านนา เพื่ออยู่เป็นอัตลักษณ์ของล้านนาว่า สะบัดชัยนี่แหละ พอเห็นสะบัดชัยคือเห็นเมืองเชียงใหม่หันดินแดนล้านนาแล้วได้ยินเสียงตรงนี้คือเสียงแห่งศรัทธาที่มันมาจากศรัทธา มันไม่ได้มา